มาดูประเด็นที่บอกว่าเป็นคลิปเสียง
อืม
หลุดออกมาแล้วเป็นคลิปของคุณลุงท่านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแต่ต้องบอกกันนะว่าคลิปนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นคลิปจริงหรือเปล่าหรือว่ามันมีการใช้
ครับ อืม
เอ ไอ เข้ามาตัดต่อคลิปเสียงออกมาแต่สิ่งที่พูดถึงก็มีประเด็นที่น่าสนใจหลายๆอย่างเหมือนกันนะมีทั้งหมดสี่คลิปอ่ะเริ่มต้นเปิดให้ฟังคลิปแรกก่อนครับ
อืม
ผมเป็นรอง และทำงานให้กับ ท่านนายกมานาน และทำความสำเร็จแต่ละเรื่อง แต่วันนี้ต่อไปนี้ผมอยากจะขอให้ประชาชนได้ ให้ผมลองได้ฟังเป็นเบอร์หนึ่งดูบ้างเลย ผมจะขอ เอ่อ
แล้วมันต้องใช้อะไร ให้สื่อไปพาดหัวเลย
ส่วนหนึ่งครับพี่ป้อมที่ผมก็ตั้งใจวันนี้ที่จะ
ผมเป็นรอง
อ่ะก็ถ้านั่งฟังเนี่ยก็จะ
อืม ครับ
น่าจะมีคนอยู่ในวงสนทนานี้ประมาณสี่คน
อา
นะครับแล้วก็คลิปนี้คลิปที่หนึ่งเนี่ยลุงก็เหมือนกับอยากจะเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ บอกขออยากเป็นเบอร์
เบอร์หนึ่ง
หนึ่งบ้าง
เบอร์หนึ่งนี่แปลว่าอะไร
นายกเหรอ?
เบอร์หนึ่งก็คือเป็นนายกใช่ไหมน่าจะแบบทำงานให้ประชาชนปะ
อืม ครับ
เนี่ยอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับคุณผู้ชมนี่คือคลิปแรกส่วนคลิปที่สอง คลิปที่สองเนี่ยเป็นบทสนทนาของคุณลุงท่านนี้ คุยกับผู้ชายอีกฝั่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมอ่ะส่วนจะคุยอะไรยังไงลองไปฟังหน่อยครับ
ผมไม่มีออกเลยนะอ๋อ
ทำไมครับ
จะให้กูลาออกจากหัวหน้าพรรคเหรอ
ผมผมไม่ได้พูดครับ
ฮะ
ผมไม่ได้พูดครับนาย
ผมไม่มีออกเลยนะมึงจำไว้
ผมไม่ได้พูดครับนายผมไม่ได้พูด
แล้วแบ่งแบ่งแบ่งเงินแบ่งทองกันแบ่งยังไงวะ
ผมผมไม่ทราบอะไร
อ่าแล้วมึงคนรับเงินมาแล้วไม่จ่ายอ่ะ
ครับ
ฮะ ฮะแล้วเงินจ่ายไหนบอกว่าจะไม่ให้กูจ่ายฮะ
ครับ
อะไรนะ
มันจะเดี๋ยวท่านเข้าไปอธิบายให้ฟังครับ
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่จะสาธยายทั้งหมด
อืม ครับ
ขออีกสักหนึ่งคลิปนะครับเป็นคุณลุงท่านนี้คุยกันเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายอธิบดีครับ
จะจัดทำในอำเภอ ขออนุญาตให้ไปเป็นที่ที่ดินก็แล้วกัน
เออ
ท่านก็ดีนะท่านเป็นรอง แจก
แล้วใครจะมาเป็น ท้องถิ่นนะ
ท่านจะเอาชัยวัฒน์ รองชัยวัฒน์ ผมบอกให้ชัยวัฒน์เป็นรองปลัดก็ดี ปีหน้าไม่ว่า
แค่ว่าตัวเล็กๆเหรอ
สูงสูง
อ๋อ
สูงสูง
อ๋อใช่ลูกน้องเก่ามานี่
ครับเพราะงั้นสั่งไม่ได้เรื่องงบประมาณ
เออ
ที่ท่านขอไป
เออใช่กับขจรเนี่ยดีแล้ว
ครับ
ขจรจะพูดกันรู้เรื่อง
ครับ ไม่รู้เลยเนี่ยอยู่กับวงวัน อยู่กับวง รองผู้ว่า รองผู้ว่าจะจัดทำใน
อ่ะขอบคุณคลิปเสียงจากรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของช่องเก้าสวทด้วยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอคลิปสุดท้ายเนี่ยพอมันเกี่ยวข้องกับการยกย้าย แล้วเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยปรากฏว่าเจ้ากระทรวงคนปัจจุบัน
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็คือคุณอนุทิน ตอนที่อยู่ในห้องประชุมสภาเนี่ยมีคนส่งคลิปนี้มาให้ คุณอนุทินเนี่ย ฟังนะ
อืม
ภาพตอนที่คุณอนุทินเอามาฟังเนี่ยฟังแบบเนี้ยตั้งใจเปิดคลิปเสียงฟังเนี่ยตั้งใจฟังเลยว่ามันเป็นยังไงนะนักข่าวก็เห็นอยู่ว่าเอออ่ะคุณอนุทินฟังแบบนี้รู้หรือยังว่าเป็นคลิปเสียงของใครยังไง
อืม ครับ
อ่ะลองไปถามคุณอนุทินดูซิว่าตกลงแล้วคลิปนี้ของจริงของปลอมแล้วเสียงเนี่ยที่ว่าที่เราได้ยินกันเนี่ยเสียงใครกันแน่ครับ
แล้วเป็นไงคะฟังคลิปเสียงแล้วยังไงคะ
ฟังไม่ค่อยถนัด ฟังไม่ค่อยชัดเมื่อกี้คือพอดีมีคน ส่งเข้ามาแล้วเขาบอกว่ามี เรื่องที่เสียงคล้ายๆคนกระทรวงมหาดไทยผมก็พยายามหมุนหมุนหาดูก็ยังหาไม่เจอ ผมฟังคน พรรคพวกโทรมาเล่าให้ฟัง ว่ามันไม่ใช่สมัยนี้ เป็นคลิปเก่า
การปล่อยคลิปออกมาแบบนี้ต้องต้องยอมรับว่าพุ่งเป้าไปที่พลเอกประวิตรนะคะ
ถ้าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเราก็อย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องดีที่สุดนะครับ แล้วก็ คลิปแค่นี้ก็คงไม่ได้ทำอะไรให้มันเกิดความ การเปลี่ยนแปลงหรืออะไรใดๆได้ผมว่าเรามองผ่านๆไปบ้างฟัง
อ่ะคือคุณอนุทินบอกว่ามันเป็นคลิปเก่า
อืม ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรคลิปเก่าเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับอ่าแต่ทีนี้เนี่ยพอมันเกี่ยวข้องกับอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะคุณผู้ชมพูดจริงเพราะว่ามันไม่มีใครมายืนยันได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยมันคุยกันในบริบทเนี่ยคุยอะไรกันมาบ้าง
อืม เออ อืม ครับ
แล้วพูดกันกับใครอะไรยังไงนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอมีคนไปพาดพิงของไปพาดพิงถึงพลเอกประวิตรเมื่อวานนี้เนี่ยรองโฆษกของพรรคพลังประชารัฐ
อืม ใช
อ่อกมาพูดในลักษณะที่ว่าต้องระวังเพราะว่าพวกนี้อาจจะเป็นกระบวนการดิสเครดิตรายวันก็ได้
ถูกต้อง เพราะยังไม่ได้มีการยืนยันว่าเป็นของจริงหรือเปล่า อาจจะเป็น เอ ไอ ก็ได้เอาเอ
อืม
ไอ มาทำก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชนะฮะ รองโฆษกของพรรคเนี่ยออกมาปกป้องเลย บอกว่าไอ้คลิปที่เราดูกันเนี่ยแน่ใจได้ไงว่าเป็นของจริงมันเป็นเอ
ครับ
ไอ หรือเปล่า ขนาดขึ้นไปร้องเพลงคู่กับคุณทักษิณยังมีคนทำ เอ ไอ แบบนั้นมาแล้วเลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่คลิปจริงแน่นอน และยังมีการพูดบางช่วงบางตอนด้วยนะฮะ บอกว่าคลิปที่บ้านจันเนี่ยน่าจะมีมากกว่า ไม่น่าจะใช่คลิปที่บ้านป่าครับ
เทคโนโลยีเนี่ยมันไปไกลมาก นะครับในเรื่องของการปลอมคลิปเสียงก็ดี การทำเสียงก็ดีขนาดเราเห็นเป็นภาพลุงป้อมร้องเพลงเราก็ยังไม่เชื่อว่าลุงป้อมแต่งแต่ปรากฏว่ามีคลิปเสียงสนทนาซึ่งไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนอัดคลิปแล้วใครปล่อยคลิป แต่กำลังจะทำให้เข้าใจว่าเป็นลุงป้อมสนทนา เรื่องนี้ผมคิดว่าไม่เป็นธรรมกับตัวพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผมก็ยังเชื่อมั่นว่าคลิปไม่ใช่คลิปจริง เพราะว่าขนาดเปิดเป็นลุงป้อมร้องข้ามกำแพงกับคุณทักษิณเนี่ยเรายังไม่เชื่อเลย กระบวนการได้มาซึ่งพยานหลักฐานได้ซึ่งข้อมูลเนี่ยมันต้องมี แต่ผมคิดว่าบ้านจันทร์น่าจะมีคลิปมากกว่านะไม่ไม่น่าจะเป็นที่บ้านป่านะ
อ่ะบ้านจันทร์ที่ว่าก็คือบ้านจันทร์สองล่านะครับก็คือในมุมของคุณทักษิณไม่รู้แหละว่าจะมีคลิปอะไรหรือไม่แต่ว่าหลายคนก็มองว่านี่ก็คือเป็นยุทธการพิฆาตลุงป้อมนะครับคุณผู้ชมแต่หนึ่งในคลิปที่เราเปิดไปเนี่ยที่บอกว่าเป็นเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยปลัดเก่งก็คือคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยยอมรับนะครับว่าคลิปนั้นเป็นคลิปของปลัดสุทธิพงษ์จริงๆ
อืม ครับ อืม อืม
ก็คือในยุคที่พลเอกประวิตรท่านกำกับดูแลกระทรวงมหาดไทยอยู่เนี่ยก็เป็นการคุยกันเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายอธิบดีในกระทรวงมหาดไทยนี่แหละ
ครับ
แล้วก็นำเรียนพลเอกประวิตรก่อนก่อนที่จะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
อืม
ซึ่งพลเอกประวิตรเองท่านก็คือใช้คำว่าท่านก็มีเมตตาไม่ก้าวก่ายให้ความเห็นชอบตามที่เสนอมานะครับคุณผู้ชม
ครับ
อ่ะก็ อันนี้เปิดประเด็นเอาไว้แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีใครไปถามต่อกับพลเอกประวิตรท่านไหมนะครับแต่ว่าทางฝั่งพลังประชารัฐบอกว่าต้องระวัง
อืม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News